ครับผม ท่านรองครับไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้รับราชการที่ไหนครับตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งรองผู้ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับไม่อยากรู้ว่า เล่นพระเครื่องมาสะสมพระเครื่องมานานยังครับ
อ๋อผมเล่นมาตั้งแต่เป็นผู้หมวดใหม่ๆแล้ว ตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจตรี ก็สะสมมานานครับ
วัตถุมงคลที่สะสมประเภทไหนบ้าง
ผมสะสมเรื่อยๆฮะ แต่ทั่วๆไปที่ผู้ใหญ่ให้มา แล้วก็เช่าเช่าเองบ้าง
วัตถุมงคลที่ชื่นชอบประเภทไหน
ก็ ส่วนมากก็เป็นเป็นพระกิ่งเป็นพระกิ่งเป็นเหรียญครับ เป็นพระกิ่งแล้วก็เหรียญ ก็ที่แขวนอยู่นี่ก็จะมีหลวงปู่ดุล พุทธปริตทองคำนะ ทองคำ แล้วก็หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดพิมพ์เอ นะ ปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทวดพิมพ์เอปีศูนย์ห้า แล้วก็ หลวงปู่ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้า ทองคำ แล้วก็จะมีวัวธนูเพราะผมเกิดปีฉลู ก็จะมีวัวธนูของหลวงหลวงปู่ไอ้ ครูบานันตาหลวงครูบานันตา แล้วที่ขาดไม่ได้อีกองค์หนึ่งก็หลวงปู่คำบุ รุ่นมหาลาภซึ่งกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองจัดทำขึ้น เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจนะอันนี้ รู้สึกว่ามีโชคมีลาภ แขวนแล้ว พอแขวน หลวงปู่คำบุนี่ก็รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จทุกอย่าง เกี่ยวกับหน้าที่การงานและเรื่องการเงินด้วย ครับ พระเครื่องที่ผมบางส่วนครับ
มีประมาณกี่ชิ้นครับ
ก็หลายร้อยชิ้นอยู่ครับ พระเครื่องที่สะสมไว้ นี่ก็เป็นภาพหลวงปู่ดุลครับ หลวงปู่ดุล แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นพระบูชา พระบูชาในห้องพระ ซึ่งผมก็มากราบไหว้แทบทุกวัน ก็สะสมไม่นานนะกว่าจะได้ กว่าจะได้ท่าน ครบขนาดนี้
ครับท่านรองผู้กำกับครับทราบว่า แขวนพระเครื่องแล้วนอกจากทำให้เรา ประสบความสำเร็จก้าวหน้าแล้วด้านประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
ผมแขวนพระเครื่องแล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ก็รู้สึกว่ามันแขวนแล้วมันเกิดความมั่นใจมากขึ้น แล้วในด้านประสบการณ์นี้ก็เรื่องรถราเนี่ยผมไม่เคยโดนโดนชนโดนอะไรเพราะผมผมเดินทางบ่อยฮะเดินทางตลอด จะแคล้วแคล้วคลาดตลอดครับเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆอุบัติเหตุนี่ไม่เคยเกิดขึ้นครับผม แล้วก็ เรื่องทำงานในสนาม ในสนาม ซึ่งมีเกี่ยวเกี่ยวกับตั้งแต่ผมทำงาน ในพื้นที่ตั้งแต่ที่มียวน มีเขมรแดง แล้วก็มียวนมีอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้ผมแคล้วคลาดตลอดมีการยิงมีการปะทะกันก็ไม่เคย ก็แคล้วคลาดตลอดครับ อันนี้ก็เป็นภาพคำบุซึ่งผมเคยไปกราบท่าน เมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นพระที่มีเมตตามาก
ท่านได้มอบธรรมะอะไรกับเราบ้างครับ
ท่านก็ ให้เราทำความดีฮะ ให้เราเราทำความดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฮะ เป็นพระบูชาที่ผมสะสมไว้ เป็นเวลาหลายปีเหมือนกันครับวันนี้
มีพระบูชาอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
ก็มีเชียงแสน สิงห์หนึ่ง แล้วก็มีพระ รูปหล่อหลวงปู่คำบุพระบูชาหลวงปู่คำบุ แล้วก็มีสังฆจาย สังฆจายก็เป็นสังฆจายของหลวงปู่คำบุเหมือนกันครับ
ครับรองผู้กำกับมีอะไรอยากจะฝากถึงนักนิยมพระเครื่องนักสะสมพระเครื่องครับ
ครับก็อันดับแรกก็คืออย่าโลภครับถ้าโลภแล้วเป็นโดนไม่มีเซียนรายไหนหรอกครับที่ไม่โดน ผมโดนไปหมดไป ก็หลายตังค์ครับ แต่ว่าเมื่อโดนแล้วก็ เราก็ต้องยอมเจ็บ ยอมเจ็บอย่าไปเอาไอ้ที่โดนมาแล้วไปไปแพร่ต่อเราต้องเก็บไว้ เพราะถ้าเราเราเอาไปปล่อยต่อหรือไปอะไรเนี่ยเราจะเสียชื่อเสียงชื่อเสียงเราเนี่ยมันจะกลับมาไม่ได้ครับ อันนี้ก็ขอฝากพวกพวก พวกเรานักนิยมพระเครื่องทั้งหลาย ก็ เล่นเล่นด้วยด้วยความศรัทธาแล้วก็ เล่นเล่นด้วยใจที่สุดที่ซื่อ ครับ ที่สำคัญจริงๆก็ขอย้ำว่าอย่าโลภครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับช่วงวันหยุด เราก็จะมานั่งส่องพระกันครับ ถ้ามีเวลาว่างนี่ก็มาส่องพระส่องอะไร ครับพอได้ส่องแล้วก็มีความรู้สึกสบายใจฮะ มีความสุข ที่มองเห็นรอยยิ้มมองเห็นอะไรของท่าน ก็ทำให้เรามีความสุขในการส่องพระครับ
ครับในส่วนด้านคุณนายล่ะครับคุณนายชอบพระเครื่องไหมครับ
ก็ตั้งแต่ที่พี่เขาเล่นมาก็ก็ชอบค่ะทำให้เรามีสมาธิ นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสงบ ค่ะ